หลังจากที่มีกระแสข่าวเนาะครับ ว่าหมดยุคยายแหลมแล้วบ่ ว่าหายไปไสคือบ่ได้เล่นตลก คำเว้ากะ ธรรมดาปากคนนะครับกะนานาจิตตัง เว้าไปเรื่อย บ่ฮู้ว่าความจริงเป็นจั่งใด เป็นหยังคือต้องรับตลกใหม่เนาะครับเนาะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยก็ถือว่า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นศิลปินเองหรือว่า ตลก มันก็ต้อง มีการ ปรับเปลี่ยนเนาะครับ มุกใหม่ๆขึ้นมา หรือว่าศิลปินหน้าใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อบ่ให้ตกยุคหรือว่าตกเทรนด์เนาะครับเนาะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ มันก็ถึงหูบอสโจ บอสโจก็ได้เอาออกมาเว้าเนาะครับว่าเรื่องนี้ เรื่องพ่อแหลมเป็นหยังจัง บ่ได้เล่นตลก บอสโจนะครับเพิ่นบอกว่า เล่าเฒ่าแล้วนะครับกะหลงหลงลืมลืม บ่แม่นว่าบ่ให้เล่นเลยนะครับ ในช่วง ที่ตลกหน้าใหม่เข้ามาเติมเต็มนะครับ หรือว่ามีบทหยัง คือรุ่นใหม่เนี่ยครับเข้ามาถ้ามันเต็มที่หรือว่าฟูลทีมเมื่อใดนะครับมุกให้มัน ที่ว่าตลกแล้วยายแหลมเนี่ยเข้ามา เสริมได้ทันทีนะครับ เพราะว่า พ่อแหลมหรือยายแหลมนี่นะครับเล่าอ่ะ กะหลงหลงลืมลืมกะเฒ่าอายุหลายแล้ว แล้วก็ยังมักเล่นบั้งไฟอยู่เนาะครับเนาะ เรื่องนี้ เป็นการตัดสินใจของผู้บริหารเพิ่นแล้วเนาะครับ บ่ว่าสิ ทำการแสดงอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องมีการประชุมกันวางแผน บ่ว่าสิเป็นมุกต่างๆเนาะครับเนาะ มันต้องมี การซ้อมบท แล้วก็ พ่อแหลมเองอาจสิบ่ค่อยได้มาซ้อมนะครับเพราะว่าเดินสายนำก็มี บ่เป็นหยังครับถือว่า เล่าเป็นตลกชั้นครูแล้ว มีมุกอีหยังก็เอามาบอกมาสอนมาเสริมกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ บ่แม่นว่า ลาวตกยุคเด้อครับเด้อ ถือว่ายังมีคุณภาพคือเก่าแต่ว่าอาจสิ ได้ทำการแสดงตรงนี้นะ น้อยลง ด้วยเหตุผลนะครับ อย่างที่ว่าล่ะครับหรือว่าบางประการอีหยัง นะครับที่ อยู่ในองค์กรนะครับเพิ่นเห็น ว่าต้องปรับแก้อีหยัง ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ผู้บริหารเพิ่นตัดสินใจเด้อครับ บ่แม่นว่าอายุน้อยอายุหลายแล้ว สิไป เฮ็ดเกินขอบเขตตัวเอง ก็บ่ได้เด้ครับ เพราะทุกอย่างมันต้องเฮ็ดไปตามแผนที่วางไว้ คือถ้านอกกรอบออกมาเมื่อไหร่นั่นนั่นล่ะครับ มันถ้ามันเสียหายขึ้นมา ไผรับผิดชอบครับ เขาว่าองค์กรเลยนะครับว่าคณะเลย หรือว่าเป็นหยังผู้บริหารคือบ่เบิง อย่างก่อนหน้านั้นมันเคยมีนะครับ ตลกเอาไปล้อเลียนกัน ล้อเลียนไผล้อเลียนน้องนั่นแหละครับ มันก็เลยเกิดปัญหานะครับว่า เอาไปแสดงนี่ผู้บริหารบ่ฮู้บ่ คือบ่ออกมาแสดงความรับผิดชอบแน่ ที่จริงเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นหรอกครับ ต้องมารับผิดชอบ แต่ว่าถามว่าเพิ่นฮู้บ่ มันก็ต้องฮู้เป็นธรรมดานะครับ บ่ว่าสิตลกหรือว่าลำผู้บริหารต้องรู้ ช่วงนั้น มันก็มีการเอาพัดลมนะครับมา มาล้อเลียนกันนะครับช่วงนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็ เรื่องผ่านมาแล้วเนาะครับเนาะก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า ทุกอย่างนี่ ผู้บริหารเพิ่นต้องรับรู้นะครับ เพราะว่ามีการซ้อม ทุกครั้งอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าอาจสิ หน้างานอาจสิเปลี่ยนไปนิดนึงก็ได้แต่ว่าบ่สามารถสิเปลี่ยนไปได้หลายนะครับ คือซี่เป็นเส้นตรงเนี่ยเอาคุณก็ต้องเดินตรง คุณบ่ต้องซิกแซกออกไปอย่างอื่นเพราะว่าบางคนบทที่ซ้อมมานะ มันบ่มีในบทเนาะ สิไปด้นสดเลย แต่ว่า มุกแต่ละคนมันบ่ถึงกันนะครับบางคนก็ส่งไปก็ยังรับบ่เป็น นี่แหละครับเป็นหยังเพิ่นถึงมีการสอบ เพราะต้องทันกันนะครับ ตลกกับบ่แม่นว่าสิเป็นง่ายๆเด้อครับ มันต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการเว้า บ่ว่าสิเป็นหน้าตา บุคลิก มันต้องมีประกอบกันหลายๆอย่าง มันจั่งสิเฮ็ดให้ตลก ที่รับมาใหม่ เอ็ดดี้ ผีกองกอยนี่ ถามว่าเล่าโดยบุคลิกหน้าตานะครับ เราแสดงให้นี่มันมีความตลกอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็มันต้องมุกต้องส่งกันด้วยนะครับ บ่แม่นเล่นผู้เดียว ตลกมีหลายคนครับ การเว้านี่ การโยนให้กันนี่ มันต้องสมูทกันครับ มันจังสิดีแล้วก็ลงตัว เฮ็ดจั่งไหนครับ ท่านผู้ชมจั่งสิม่วนซื่นนำเฮา บ่ว่าแม่นไปแสดงตลก เอฟ ซี นั่งเงียบอยู่ หาวนอนเว้ยเว้ยอยู่หั่น มันก็บ่แม่นเนาะครับ ซึ่งการแสดงตลกก็คือเป็นการให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี นี่คลายความเครียดนะครับ บ่ว่าสิเครียดจากไสนะครับ ไปเจอตลกให้มันม่วนซื่น อย่างที่บอสโจเพิ่นเคยไปรายการก่อนบ่ายนั่นล่ะครับ ตลก เพิ่นว่าสิยกมาสาวน้อยคือกัน อืม นี่แหละครับ จ้างเพิ่นเล่นนั้นเป็นจั่งใด เขาก็ต้องศึกษาเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ สิเอาแต่ใจบ่ได้ครับ สิเฮ็ดตามอำเภอใจตัวเจ้าของไปหันไปนี่ ทำให้เสียการเสียงานบ่ได้ครับ ต้องอยู่ในขอบเขตองค์กรที่กำหนดไว้เนาะครับ ซึ่งคนหลายยังว่าล่ะครับ เล่นตลกก็บ่ได้เล่นโดนครับ เต็มที่ก็ชั่วโมงหนึ่ง ใช้เวลาแค่นี้ครับ นอกนั้นก็สิมีการร้องการรำอาจสิอยู่ในบทนั้นนำ ก็เลยต้องมาปรับจูนความเข้าใจกันครับ สิเก่งขนาดไหน ถ้าบ่รับผิดชอบ หรือว่านอกกรอบ มันก็ไปนำกันยาก กะนี่แหละครับ ถือว่าเราผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ บ่ได้เก็บเข้าโกะ แต่ว่าก็คือต้องเสริมกันนะครับ กับตลกหน้าใหม่ เราบ่ได้เสียไปไสนะครับ ยังร้องยังรำอยู่คือเก่าล่ะครับ มีบทคือเก่าเนาะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ เล่าสิเฮ็ดอิหยังไปจุดบั้งไฟก็เรื่องของเล่าครับ ถ้าอยู่ในช่วงพักช่วงหลังก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ ทุกคนก็มีเหตุผล ความมักบ่คือกัน นี่แหละครับ มันต้องเลยต้องเสริมคนใหม่มาเรื่อยๆครับ